สวัสดีครับ ร้าน pro gamer ครับ วันพุธที่ 7 นะครับ มกราคมนะครับ ก็อันนี้คลิปที่ 3 ของวันนี้แล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้แล้วนะ ก็จะเคลียร์งานวันนี้ที่ส่งเคลียร์งานที่จะส่งให้วันนี้นะครับ ที่คลิปนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมีลูกค้า2รายนะครับ จะเป็นเกม Play 1 1รายนะครับ ก็ Racing Lagoon แผ่นในที่เป็น Modify เป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วก็ Play 2ก็ลูกค้า1รายสั่งมา3เกมตามนี้นะครับนะ นะครับ ผมเปิดลองเพย์1ก่อนนะจะได้ปิดงาน นี่ก็4 โมงแล้วแหละนะ เคลียร์งานพอดีเลย ตอนแรกเมื่อคืนที่ผมเห็นออเดอร์เข้ามาเนี่ย ลูกค้าเพย์2 3แผ่น แล้วก็ลูกค้าเพย์1 7เกม8แผ่นอะมันทั้งหมดถ้ากับมันทั้งหมด11แผ่น ผมคิดว่ามันจะเคลียร์งานไม่ทันไงนะแต่ก็บอกว่า ผมไปซ่อมรถมันแค่ครึ่งวันนะครับ 11 โมงครึ่งก็ เสร็จแล้วนะครับ นะ ก็กลับมาเที่ยงก็เริ่มงานได้ก็เลยมันมีเวลา4ชั่วโมงนะก็เอาทันอยู่นะครับ เนี่ยก็ทันปิดงานได้อยู่นะไม่งั้นถ้าเกิดว่ามันต้องเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างอะผมว่าถ้าเปลี่ยนครบอะมันไม่ทันทีนี้อะไรไอ้บางอย่างมันยังไม่มานะเขาบอกว่ามันมาหลังวันที่15นะก็เลย มันก็เลยเปลี่ยนไปอย่างเดียว นะครับ ก็เลยทันเนาะมาเคลียร์งานให้ไม่งั้น ถ้าไปเปลี่ยนอะไรแบบเสร็จบ่าย เสร็จเลยเที่ยงอย่างเงี้ยที่บอกทำไปทำตั้งแต่เช้านะก็อย่างที่ผมบอกผมวางแผนไว้ก็คือไปส่งของที่ขนส่งอ่ะ9โมงนะครับที่แฟลชเอ็กเพรสนั่นแหละนะ9โมงนะครับเนี่ยออเดอร์แรกที่ส่งไปแล้วเนี่ย นะครับเนี่ยดูเวลาไปส่งนะเนี่ย9โมงเห็นไหมเนี่ยเขาบันทึกเวลาเข้าเวลาส่งผมส่ง9โมง8นาทีนะฮะส่งของแล้วเนี่ย9โมงผมไปส่งแล้วก็9ประมาณเกือบ9โมงครึ่งก็คือผมไปเข้าอู่นะ ผมไปเข้าศูนย์นะครับแล้ว9โมงครึ่งเข้าศูนย์ก็มันก็เสร็จ11ครึ่งนะประมาณ2ชั่วโมง นะจริงๆจริงๆมันจะเสร็จเร็วกว่านั้นด้วยเพราะว่า9โมงมันก็คิวเต็มแล้วอ่ะมันมีคิวจากเหมือนกับจากเมื่อวานที่เขายังค้างอยู่อ่ะแล้วเขาทิ้งรถไว้ไงนะ ไปใน9โมงครึ่งนะไม่ถึงครึ่งดีหรอก9โมง20กว่าๆนะแต่เขา ไอช่องที่เขาซ่อมรถอะไรมันเต็มหมดแล้วอ่ะ เต็มแล้วเราก็เลยก็ต้องรอ นะกว่ามันจะได้ซ่อมจริงก็10โมงกว่าๆแล้วอ่ะนะ10โมงครึ่งได้มั้งนะแล้วเขาก็ทำชั่วโมงเดียวก็เสร็จละ เพราะไปเปลี่ยนแต่เกน้ำมันแล้วเกน้ำมัน มันมีสั่งอะไหล่ไว้ได้ตั้งแต่สิ้นปีแล้วนะครับตั้งแต่เดือนธันวาแล้วมันก็เลยเปลี่ยนใช้เวลาเปลี่ยนแล้วก็เสร็จ นะอะไรเก่ามันเสื่อมหมดแล้วลูกลอยวัดระดับอะไรมันวัดไม่ได้ไง มันเสียหมดเลย นะก็ไปเปลี่ยน ก็เดี๋ยวหลังวันที่15ไม่รู้ว่าอะไรมันมาเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวต้องไปทำอีกทีนึงเพราะว่ามันยังมีปัญหาเบรกหน้าเบรกไม่อยู่เบรกไม่ได้อะนะครับบางครั้งบีบเบรกไปมันนิ่มมาเลยอ่ะมันนิ่มแล้วมันไม่เบรกอะไรเลยนะครับบางจังหวะนะ ก็จะมีปัญหาตัวนี้อยู่ผมก็มันต้องทำอ่ะเพื่อความปลอดภัยของตัวเองเนาะ นะครับมันเบรกหน้ามันมีบางจังหวะเบรกไม่อยู่แล้วก็ขี่ไปเครื่องเร่งไม่ขึ้นเครื่องดับเนี่ยอีกปัญหาหนึ่ง นะอันนี้ปัญหาอันนี้ก็ไอ้นั่นอยู่ ร้ายแรงอยู่นะเพราะว่าบางที เราจอดรถรอไฟแดงที่สี่แยกอย่างเงี้ยนะที่แยกอ่ะไม่เป็นมันสี่แล้วสี่แยกหรอกบางทีมันก็สามแยกนะ เราจอดรถรอไฟแดงที่แยกอยู่แล้วพอเวลาไฟเขียวมันออกตัว แล้วมันบิดไม่ขึ้นมันอืดอืดแล้วบางทีก็เครื่องดับกลางอากาศเลยนะมันปัญหาอย่างนั้นน่ะผมก็กลัวรถตามมาแล้วเขา <laughs> เห็นอย่างเงี้ยนะขี่อืดๆอย่างเงี้ย นะก็เลยดูแล้วยังไงก็ต้องทำเดี๋ยวต้องรอซ่อมอีกทีนึง นะเนี่ยอันนี้โอเคเลยนะครับเนี่ย title อะไรเนี่ยก็ลื่นๆเลยนะครับนะ Racing Lagoon ก็อันนี้เป็นแผ่นที่แปลงแล้วแหละดูจากชื่อตอนตั้งชื่อก็รู้แล้วนะครับว่ามันตั้งชื่อไอโชอะไรอากาซากิอะไรมันเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดว่า มันเป็นแผ่นไอ original ภาษาญี่ปุ่นตอนตั้งชื่อโชอะไรมันต้องเป็นชื่อญี่ปุ่น นะเนี่ยแล้วเนี่ยนะมันมีซับไตเติลตรงนี้ขึ้น มันก็คือแปลตรงเนี้ยแปลที่มันเป็นภาษาญี่ปุ่นตรงเนี้ยมันแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ นะก็คืออันนี้แผ่นแปลง นะแปล คือแผ่นแปลมีแปลซับไตเติลภาษาอังกฤษให้แล้วก็ไอบางอันที่มันเป็นเนื้อเรื่องคำพูดอะไรมันก็เปลี่ยนภาษาอังกฤษให้เนาะแต่อันเนี้ยมันเปลี่ยนไม่ได้อะเพราะมันเป็นไอ อยู่ใน movie มันอะมันเป็นฝังไอตรงเนี้ยมันอยู่ใน movie ฝังมันเขาก็เลยแต่อันเนี้ยมันใส่เข้ามาซับไตเติลมันก็เก่งนะคนทำนะ ไอ้นี่ซับไตเติลภาษาญี่ปุ่นมันขึ้นตรงนี้มันก็เลยไปแปลซับขึ้นตรงนี้แทน นะอันนี้เนี่ยคือโอเคแล้วนะเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย นะ นะครับอันนี้ก็คือโอเคแล้วนะเลื่อนๆนะ ก็เดี๋ยวปิดงานนิดนึงนะ4 โมงแล้ว เดี๋ยวดูเพจ2ก่อนมีปัญหาป่ะไม่น่ามีปัญหานะเพจ2ตัว write PS2 โอเคอยู่มันจะมีปัญหาเริ่มมีปัญหาไอแผ่นเพจ1เนี่ยแหละบางครั้ง write มามันแล้วมันไม่ดี นะครับ มีเกือบทุกครั้งเลยหลังๆมาเวลาทำงานเยอะๆส่งลูกค้าเยอะๆมันจะมีแผ่นที่ write มาไม่ดีให้ลูกค้าดูประจำเลย นะ แต่เมื่อคืนไม่มีอะไรนะเมื่อคืน6แผ่นโอเคอยู่ นะ แต่ ตอนเช้ามาเนี่ย8แผ่นเดี๋ยวเจอไปแผ่นนึง แต่ PS2 ช่วงนี้ก็ไม่มีแผ่นเสีย มีก็มีก่อนหน้านี้นานแล้วนะ ไอ้เกมนี้มันเป็น เนื้อเรื่องมันเป็นยังไงใครพอ spoil เนื้อเรื่องให้ผมได้ไหม มันเป็นไอ้การ์ตูนชื่อภาษาญี่ปุ่นมันชื่อโดโลโลอ่ะโดโลโลอ่ะ DORORO อ่ะโดโลโลอ่ะ นะมันเป็นซามูไรอะไรไซบอร์กเหรอ มันเป็นแขนกลน่ะเนี่ย มันเป็นหุ่นยนต์ทั้งตัวมันเป็นหุ่นยนต์แบบไซบอร์กเลยเหรอ แขนข้างนึงมันจะเป็นดาบแขนข้างนึงมันจะเป็นปืนเลยมั้ง <laughs> เป็นปืนหรือเป็นไอ้ที่ยิงตะขอได้อ่ะ ผมจำได้เวลาลอง คือมันทำอะไรให้มันเป็นแบบนั้น มันเป็นไซบอร์กทั้งตัวหรือเปล่ามันไม่ใช่คนหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นคนถูกดัดแปลงแบบมนุษย์ดัดแปลงไอ้ดราก้อนบอลอย่างนั้นหรือเปล่า นะ ไอ้ที่ว่ามันยังเป็นคนอยู่แล้วมันดัดแปลงบางส่วนให้มันเป็นหุ่นยนต์น่ะ นะ หรือว่ามันเป็นหุ่นยนต์ทั้งตัวเลย แล้วมันไปทำอะไรให้มันเป็นแบบนั้นมันไปประสบอุบัติเหตุอะไรโดนฆ่าตายหรือเปล่าแล้วมีคนรักษาแล้วไปช่วยทำให้มันเป็นหุ่นยนต์ไปฝัง ชิ้นส่วนอะไรไว้ให้มันเป็นหุ่นยนต์อะไรเงี้ยอย่างนั้นหรือเปล่า ใครพอ spoil เรื่องตรงนี้ให้ผมหน่อยเนี่ยอยากรู้ว่าไอตัวซามูไรพระเอกเนี่ย มันคืออะไรมันมีที่มาอะไรยังไง เนี่ยมันเป็นแขน ไอเนี่ยมันเป็นแขน
Hyakkimaru, move with the left analog stick,
ไอ้ ด้วนๆน่ะ <laughs> มันเป็น แขนไอ้ดาบทั้งสองข้างเลยอ่ะ
not with the directional button.
ถ้ากับแขนมันด้วนนะไม่มีเนี่ยมันก็ฟัน <laughs> ตลกดี อันนี้มันสอนให้ดูให้เดินไปเดินมาหมุนมุมกล้องอะไรมั้ง
Good. Well done, Hyakkimaru.
โอเคแล้วแล้วก็เดี๋ยว ไอ้
Move with the left analog stick while holding down the L1 button.
tutorial ต่อไป มันให้กด L1 ด้วยไม่เห็นมันจะมีอะไรเลย L1 ด้วยแล้วก็
This will allow you to strafe from side to side.
เนี่ยหรอ ยังไงวะ
Use it to avoid exposing your back to your enemy.
เนี่ยเหรอ เนี่ยมั้ง
Press the L1 button to center the camera in the direction you are facing.
L1 เฉยๆอ่ะ อ๋อ L1 คือหันหน้ามามองตรงหน้า
Jump with the X button.
จำ อ่ะนะเนี่ย
Yes,
อันนี้ ปกตินะครับนี่เนี่ย
very good, Hyakkimaru.
เนาะ มันต้องมาเล่น
Now
tutorial ไม่มีสีก่อน <laughs> แล้วค่อยไปเล่นมีสี ในเกมนี้ อันนี้เป็น GTA San Andreas นะครับ แต่เป็นเวอร์ชัน special นะครับ นะ มันจะแผ่นเวอร์ชัน special มันจะไม่เหมือนกับแผ่นเวอร์ชันปกตินะ เท่าที่ผมเห็นคือมันจะมีไอ้โบนัสอะไรขึ้นมาอยู่นะ มันใส่โบนัสอะไรเข้ามาอยู่ตรงข้างในอ่ะเดี๋ยวกดให้ดู นะ เท่าที่ผมเห็น แล้วก็มันจะมีแผ่นแถม นะ แผ่นแถม movie อ่ะ นะ แต่ตอนนี้แผ่นแถมผมไม่ได้แถมให้แล้วนะครับ เพราะว่าแผ่นแถมอ่ะมันเป็น DVD 9 นะครับ แล้วแผ่น DVD 9 ผมหมดแล้ว นะ ก็เลยไม่ได้ทำแผ่นแถมให้ละ นะ รวมไปถึงเกม PS2 ที่มันเป็นแผ่น DVD 9 ก็ไม่ได้ทำแล้ว เพราะว่าแผ่นมันหมด นะ ก็จะขายแต่เกม PS2 ที่มันเป็น DVD 5 กับ CD นะ แค่นั้น นะครับ อันเนี้ย เข้าเกมเลยนะ มันจะมีไอ้ตรงโบนัสเดี๋ยวต้องเข้าเกมไปก่อน แล้วมันจะมีกดให้ดู เนาะ แต่ตรงนี้มันจะใกล้เคียงกันเลยนะ มันจะเหมือนกับแผ่นเวอร์ชันธรรมดาเดะเลย แต่ขนาดไฟล์มันไม่เท่ากันนะ เวอร์ชันธรรมดามันก็จะขนาดไฟล์อันนึง เวอร์ชัน special นี่ก็จะ ขนาดไฟล์มากกว่าที่ผมบอกมากกว่าอยู่นิดนึงนะ มันเพิ่มโบนัสอะไรตรงไหนก็ไม่รู้นะ แต่ก็คือเอาไปเล่นได้เหมือนกับเวอร์ชันธรรมดาแหละ เพราะตอนนี้ไอแผ่นโบนัสผมก็ไม่ได้แถมให้นะ มันมี title ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมกด สักพักหนึ่งปล่อยไปเล่นสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวกดตัด หรือว่าต้องกดวะ ต้องกดมั้ง ไม่งั้นมันก็ค้างอยู่ตรงนี้ ต้องกด เนี่ย
After 5 years on the East Coast.
นะ ต้องกดตัดอีกทีหนึ่ง นะ มันก็จะเข้ามาเล่น เนี่ย รู้สึกจะกดสตาร์ทป่ะ เนี่ยมันจะมีเมนูมันจะมีโบนัสอยู่ตรงไหนเนี่ยไอ้แกลเลอรี่อะไรนี่ป่ะ เนี่ยมันจะมีอยู่ที่หนึ่งอะที่มันจะ ตรงไหนวะ ผมจำไม่ได้อะแต่มันน่ะไฟล์ข้อมูลมันจะไม่เท่ากันกับตัวเวอร์ชันธรรมดานะ อันนี้เป็นมูซาชิเหมือนกับเป็นมูซาชิภาค2นะครับมูซาชิภาค1ก็คืออยู่ในเพย์1นะที่เขาฮิตฮิตกันถือว่าเป็นเกมฮิตเกมหนึ่งนะมูซาชิ1อยู่เพย์1อันนี้มูซาชิ2อยู่เพย์2นะแต่มูซาชิ2เนี่ย มัน ไปได้ character design ที่มันเป็น คนสร้างไอทีมงานที่มันสร้างไอ Kingdom Hearts อ่ะเนี่ยมันเป็นตัวแบบ Kingdom Hearts อ่ะ ไอเกมที่มันเป็นไอเด็กเด็กถือกุญแจเป็นอาวุธแล้วไปประชนภัยกับตัวละครดิสนีย์อ่ะ ไอ้ Kingdom Hearts อ่ะเนี่ยแล้ว อันนี้มูซาชิ2มันก็ได้ทีมงานตัวนั้นนะสร้างมามันเลยออกไปมูซาชิกลายเป็นเด็กวัยรุ่นไปเลย นะมันจะไม่เหมือนกับมูซาชิที่ของเพย์1อ้าวทำไมมันขึ้นในนี้วะ ไอ้นิด this not legend มันแผ่นมันไม่ปลดให้เครื่องมันไม่ปลดเข้าแผ่นให้ เอามา น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเทสซ้ำให้อีกทีหนึ่ง นะ อันนี้น่าจะเข้าได้แล้วแหละ ตะกี้ มันเปิดแล้วมันบอก did not legend อันเนี้ยนะ เนี่ย เนี่ยไอเวลาข้อความอย่างนั้นมันก็จะขึ้นเกี่ยวกับตัวเครื่องมันไม่ยอมปลดเข้าเกมให้นะ
From the land of the rising sun,
บางที
a lone warrior was catapulted to a magical realm.
มันเป็นปัญหาในเรื่องของชิปแปลง อ่ะชิปแปลงที่ว่ามันจะปลด
It was a world of
แผ่นก๊อปปี้ให้เข้าได้อ่ะมันไม่ทำงานไงพอมันไม่ทำงานปุ๊บมันก็จะไม่เข้าแผ่นให้
called Now,
นะมันก็จะมีปัญหาตัว นั้น
she can thwart the mad designs of a ruthless corporation.
นะอันนี้ก็คือเข้าได้แล้วเดี๋ยวผม test ให้อีกทีหนึ่งอันนี้ เปิดใหม่เลยเนาะ นะบางทีมันจะขึ้นในข้อความตัวนั้นบางทีก็เข้าเป็นกล่องหน้ากล่องแดงนะบางทีเนี่ยนะถ้าตัวชิปแปลงมันไม่ปลดเข้าแผ่นให้อ่ะนะครับ มันก็จะขึ้นหน้ากล่องแดงหรือขึ้นในข้อความตัวนั้นแหละนะว่าแผ่น มันโดนห่วงห้ามไว้ ไม่สามารถเปิดได้ นะครับก็คือตัวชิปแปลงในเครื่องเรามันไม่ทำงาน หรือทำงานอาจจะทำงานแต่ทำงานผิดจังหวะที่มันตรวจสอบพอดีนะครับมันตรวจสอบเจอก่อนอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เข้าแผ่นให้เนี่ยก็คือมันเป็นหลักการทำงานของตัวชิปแปลงนั่นแหละนะครับที่ติดในเครื่องเราแปลงเครื่องเพื่อให้มันเล่นแผ่นก๊อปปี้ได้นะครับถ้าไม่แปลงเครื่องเนี่ยเครื่องมันจะรู้แล้วมันเล่นแผ่นก๊อปปี้ไม่ได้มันก็จะติดล็อกเนี่ยมันก็จะเข้าไม่ได้มันก็จะขึ้นข้อความอย่างนั้นแหละ ฟ้องไว้นะครับหรืออย่างที่บอกถ้าเป็น PS2 เนี่ยบางทีมันไปเข้าหน้า
From the land of the rising sun.
ไอ้กล่องแดงหมุนๆน่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนึง บางทีมันจะไม่ค่อยเจอหรอกถ้าแผ่นถ้ามันติดอะไรปกติเนี่ยมันจะเป็นกล่องอย่างเงี้ยแต่เป็นสีแดงๆอ่ะเป็นหน้าจอสีแดงๆแล้วเขียนว่า format disk มันจะเป็นกล่องสีแดงๆหมุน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 อยู่แล้วก็เขียนว่า format disk อะไรนั่นนะครับ นั่นคือหน้า คือหน้าที่มันแบบชิปแปลงมันเข้าไม่ได้แล้วเครื่องมันตรวจเจอ นะ ก็เราแปลงเครื่องเพื่อให้มันเข้าแผ่นก๊อปปี้ได้เหมือนกับ ลัดวงจรป้อนข้อมูลหลอกเครื่องอะนะครับว่าแผ่นที่เราใส่เข้าไปอะมันเป็นแผ่นแท้ นะแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ไงนะครับนะถ้าความจริงแล้วมันไม่ใช่เนี่ยถ้าเราไม่ได้แปลงเครื่องเนี่ยเครื่องมันจะรู้ไงว่าแผ่นมันไม่ใช่แผ่นแท้นะแล้วมันก็จะเล่นไม่ได้มันก็จะติดล็อกมันก็จะเข้าไม่ได้นะแล้วชิปแปลงมันจะทำหน้าที่หลอกเครื่องว่า แผ่นที่เราใส่อยู่มันเป็นแผ่นแท้นะเพราะฉะนั้นให้มันผ่านปลดล็อกตรงนั้นผ่านแล้วก็เข้าเกมได้ นะครับเนี่ยจะเป็นหลักการอย่างเงี้ยทั้ง Play 1 Play 2เลย นะครับชิปแปลงจะทำหน้าที่หลอกเครื่องเพราะฉะนั้น เราอยากจะเล่นแผ่นก๊อปปี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องแปลงเครื่องก่อนนะครับถ้าไม่แปลงเครื่องก็คือเล่นต้องเล่นแผ่นแท้อย่างเดียวนะครับอันนี้คือหลักการของทั้ง Play 1 Play 2เลยนะครับแต่ถ้าแปลงเครื่องแล้วก็จะเล่นแผ่นก๊อปปี้ได้แล้วแผ่นก๊อปปี้ก็ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยแผ่นก๊อปปี้มันจะเป็นแผ่น write ซะส่วนใหญ่แล้วนะครับนะร้านที่ขายหลายๆร้านก็จะเป็นแผ่น write ซะส่วนใหญ่แล้วนะครับแล้วก็ทีนี้มัน write มาก็คือลูกค้าอยากถ้าเป็นร้านผมอย่างเงี้ยลูกค้าอยากจะได้เกมอะไรก็สั่งมานะผมก็ write เกมข้อมูลเกมนั้นเป็นแผ่นมาให้ นะครับเนี่ยแล้วก็มา test ให้ดูก่อนส่งนะว่าแผ่นที่ write มาเนี่ยเปิดเล่นได้นะไม่ได้มีปัญหานะครับเนาะ เพราะว่า มันผ่านกาลเวลามาพอสมควรบางคนบางลูกค้าบางคนก็จะเริ่มมีปัญหาในเรื่องของหัวอ่านเครื่องแล้วนะครับหัวอ่านเครื่องเริ่มอ่านแผ่นไม่ได้เริ่มเลือกอ่านแผ่นนะพอเริ่มเลือกอ่านแผ่นเนี่ยแล้วเวลาลูกค้าเอาไปแล้วแผ่นอ่านแผ่นไม่ติดเนี่ยลูกค้าก็จะบอกว่าแผ่นร้านผมไม่ดีแผ่นผมเล่นไม่ได้นะครับนะผมก็เลยเนี่ยต้องมีการทดสอบให้ดูว่าแผ่นมันเล่นได้นะแผ่นเปิดเล่นได้ถ้าหัวอ่านเครื่องยังสมบูรณ์อยู่นะครับมันก็จะเปิดเล่นได้เข้าได้แบบนี้นะครับ นะแล้วมันไม่ใช่เป็นเฉพาะเครื่องผมนะเครื่องหมายถึงว่าไม่ได้เป็นเฉพาะเครื่องตัวรองเนี่ยเครื่องตัวที่ผมมีเครื่องตัวที่ผมทดสอบเนี่ยมันเปิดเล่นได้เครื่องลูกค้าบางคนที่เขาหัวอ่านดีๆเขาไม่ได้เสียอะไรเขาก็เปิดเล่นได้แบบนี้ ทุกเหมือนกันนะครับที่ผมบางทีเอาให้รีวิวให้ดูอ่ะรีวิวจากลูกค้าให้ดูลูกค้าเขาก็เปิดเล่นเล่นนะแต่ถ้าลูกค้าที่รายที่เปิดไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นปัญหาหัวอ่านเครื่องนะครับ นะหัวอ่านเครื่องมันอาจจะไม่สภาพไม่ดีหรือบางคนไม่รู้ข้อมูลด้วยว่าลูกเป็นเครื่องเล่นแท้ไม่ได้แปลงเครื่องมานะครับแล้วมันจะเล่นแผ่นก๊อปปี้ไม่ได้เลยเปิดยังไงก็เปิดไม่ติดนะแล้วลูกค้าไม่รู้ข้อมูลลูกค้าพยายามเปิดยังไงมันก็จะเปิดไม่ติดนะอันนั้น
We could have worked this out amicably.
นะ แต่ถ้ามันแปลงเครื่องแล้วก็มันจะอยู่เรื่องที่ในเรื่องของหัวอ่านเครื่องนะถ้าหัวอ่านสภาพดีอะไรมันก็จะเปิดเล่นแผ่นได้ปกติแหละนะครับ นะ แล้วนี่มันเล่นออกเป็น princess เนี่ยว่ะเป็นเจ้าหญิงแหมสวยเลยนะ
You are sorely mistaken.
แล้วมันไม่ออกแนวเป็นซามูไรญี่ปุ่นเลยดูมันทำเนี่ย มันเป็น princess แบบฝรั่งเลยอะ
President Gandrake is a
ปกติ มุซาชิมันจะเป็นนะแนวซามูไรญี่ปุ่น
civilization owes you a debt of
<laughs> ไอทีมงาน Kingdom Hearts ของ Squaresoft มาทำภาค2เนี่ย
How
เลยกลายเป็นสไตล์ฝรั่งไป <laughs>
I thought you more reasonable. Take her away.
มันกดตัดกดอะไรข้ามตรงนี้ไม่ได้อะนะมันก็ต้องดูไปนะครับแต่ก็คือให้ดูเนี่ยนะว่ามันปกตินะครับแผ่นเล่นได้ปกติเนาะแล้วไอ้คนนี้ใครวะตัวร้ายเหรอนะไอ้ตัวข้างบนห้อยมาก็คือมุซาชิอ่ะนะเดี๋ยวกลับให้ดูหน่อยนะครับข้างบนเดี๋ยวดูเนี่ยเป็นมุซาชิอ่ะนะผมมันก็เป็นผมสายฟ้าเลยนะ <laughs> เนี่ยผมมันเป็นสายฟ้าเลย มีหางแบบ
Hey-ya!
ยาวๆออกมา
What have we here?
เนี่ยแผ่นเล่นได้ปกตินะครับนะอ่ะนะครับลองประมาณนี้20นาทีนะประมาณนี้เดี๋ยวผมรออีกหน่อยนะให้มันประมาณ20นาทีแล้วเดี๋ยวตัดคลิปเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปเคลียร์งานส่งวันนี้นะครับนะพอดีเลยนะน่าจะ4 โมงนะเนี่ยก่อนจะออกไปก็เนี่ย4 โมงครึ่งอะไรพอดีเป๊ะเลยแล้วไปส่งงาน5 โมงอ่ะเนี่ยเกมก็เข้าพอดีเลยนะเนี่ยเล่นได้ปกตินะครับนะมันแผ่นไม่ได้เสียอะไรนะครับแผ่นไม่ได้มีปัญหาอะไรนะที่ตะกี้มันขึ้นไอ้ข้อความคือระบบเครื่องมันไม่ยอมเข้าแผ่นให้นะครับเดี๋ยวผมแถมให้อีกทีหนึ่งลองให้อีกทีหนึ่งนะเนี่ยแผ่นไม่ได้มีปัญหาไปอะไรนะครับแต่มันเป็นจังหวะพอดีนะจังหวะเปิดเครื่องแล้วเครื่องมันไม่ยอมเข้าแผ่นนะแต่ถ้าเครื่องมันชิปแปลงอะไรทำงานเข้ามันแบบทำงานสัมพันธ์ครับระบบอะไรมันสัมพันธ์กันทั้งหมดมันก็จะเข้าแผ่นให้ได้ปกติเนี่ยแผ่นไม่ได้มีปัญหานะแต่มันจะมีบางจังหวะเนี่ยมันเครื่องมันรวนนะเนี่ยก็คือเนี่ยเข้าได้ปกตินะครับอันนี้เดี๋ยวรอนิดนึงนะเนี่ยเข้าได้ปกตินะนะครับโอเคนะก็เท่านี้แหละนะครับเดี๋ยวไปเคลียร์งานส่งละนะครับก็เคลียร์งาน <laughs> ลูกค้าวันนี้สั่งมาเยอะก็เคลียร์ได้หมดเนาะทันพอดีนะครับก็เดี๋ยวจะมีอีกครั้งหนึ่งที่จะไม่ว่างนะที่บอกต้องไปทำร
Warrior was catapulted to a magical realm.
ถมอเตอร์ไซค์ใหม่อีกรอบ หนึ่ง นะครับ
It was a world on the brink of catastrophe.
วันนี้คือโอเคแล้วนะฮะโอเคขอบคุณนะครับ
Its people called.